ภูมิใจในบ้านเกิดถิ่นกำเนิดร่วมสืบสาน
ยึดมั่นแต่โบราณสามัคคีมีน้ำใจ
รักชาติศาสน์กษัตริย์สยามรัฐที่อาศัย
งดงามความเป็นไทยด้วยรอยยิ้มอิ่มเอมบุญ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นกับสี่บทเพลงลูกทุ่ง เพื่อเทิดไท้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อำนวยการวงแย้มจากลูกทุ่งไทย โดยท่านผอ.สุพจน์หวานเงิน
บทเพลงแรกเพลงสยามเมืองยิ้มขับร้องโดยเด็กหญิงขวัญธิดาศรีสวัสดิ์
บทเพลงที่สอง เพลงจันทร์ขับร้องโดยเด็กหญิงณชรีรัตนวรรณ
บทเพลงที่สามขับร้องโดยเด็กหญิงชิดชนก จันทุดม
และบทเพลงสุดท้าย เพลงขอใจแลกเบอร์ขับร้องโดยเด็กหญิงกีรติศรีบุญเรือง
นับแต่นี้ไปขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังกับบทเพลงแรก
สยามเมืองยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่านะครับสำหรับพิธีกรชายเราตอนนี้เครื่องเครื่องดีเซลนะครับร้อนช้าไปนิดหนึ่งนะครับ
ภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ชาติเราและมีน้ำใจล้นเต็ม ทั่วโลกก้าวพัฒนานามคำว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรใคร ถึงความดีงาม ใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งพึ่งน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ สิรินามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครของท่านนั่นแน่ ระคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา พระนงเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปลี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้นานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา พระนงเจ้าฟ้า ผู้ทรงเปลี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้นานทุน สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สำหรับเพลงแรกครับสยามเมืองยิ้มครับ พบกับบทเพลงที่สองเลยครับ กับแดนเซอร์ชุดเดิมครับในเพลง จาก
คืนวันแวบแวบอยู่บนปลายฟ้า ลมลาอ่อนแรงทอแสงแหว่งเว้าครึ่งดวง คืนน้อยเศร้าซึมในสวงจันเพียงครึ่งดวงไร้จันเจ้ารอใคร จันที่ไกลพบกันเพียงครึ่งใบ เพียงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเกิดในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนาน จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาให้ฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาให้ฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
เพลงที่สามเลยครับ อ่านะครับเพลง สับปะรดครับ แต่ไม่รู้จะเป็นสับปะรดหรือเปล่า ใครร้องได้ร้องตามเลย
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเรื่องอ้อยโดนใจหน้าไหนหน้ามองกันหน้าลองหน้าจิ้มจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้
เออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตารอบตัวมีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงและทิ้งกันง่ายได้ไม่เอาผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยถึงรักไม่รวยไม่รักเออรวยถึงรักไม่รวยไม่รักเออผู้ชายไม่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายถึงกลายพันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใช่สติแค่แบบไหนก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลไกลหัวใจซื่อตรงน้ำมันคงเรื่อยไปอยู่ไหนผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักไม่รวยก็รักเออรวยก็รักไม่รวยก็รักเอออยากเจอที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชมผู้ชายจึงกลายพันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใช่คติแค่แบบไหนก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแลไกลหัวใจซื่อตรงน้ำมันคงเรื่อยไปอยู่
ภูมิใจในบ้านเกิดถิ่นกำเนิดร่วมสืบสาน
ยึดมั่นแต่โบราณสามัคคีมีน้ำใจ
รักชาติศาสน์กษัตริย์สยามรัฐที่อาศัย
งดงามความเป็นไทยด้วยรอยยิ้มอิ่มเอมบุญ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นกับสี่บทเพลงลูกทุ่ง เพื่อเทิดไท้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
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 ภูมิใจในบ้านเกิดถิ่นกำเนิดร่วมสืบสาน
ยึดมั่นแต่โบราณสามัคคีมีน้ำใจ
รักชาติศาสน์กษัตริย์ สยามรัฐที่อาศัย
งดงามความเป็นไทยด้วยรอยยิ้มอิ่มเอมบุญ สืบสานวัฒนธรรม